บรรยากาศเงินหนักท่องเที่ยวงามบอกงามบอกซื้อแพ็กเกจมามเกาะพีพีเนาะแต่ว่าบริษัทท่องเที่ยวนี่เพิ่นพาเฮามาเละแต่ละเกาะแต่ละเกาะเนาะมันมีหลายเกาะเนาะจัดไปเมื่อนอานแดดดำเต็มที่เนะาะ ไปเกาะอันยังเกาะเจอแล้อบไม่ไม่ม่อัแมู่บางไม่ี้แม่แมรสาเรือกอฮดลยู่เจ้ไทยเหรอกออแบบเจ้ไทยเหรอข้าไถามเป็นไผเมาเฮือกได้ยืนท้ายหุ่มบอดี้เลยเต็มเต็มเลยเนาะโอ้ยเงินห่ะเขาเกลีเต็ม โอ้จุดน,นั้นให้ดินน้ำนี่แกลอยน้ำแพ็กเกจเขาซื้อทัวรมาหนี่มนพันสองร้อยบาทเนาะพันสองร้อยบาทมันอาดัมจองให้ลดปกติกับพันสามแล้วก็มีรถตู้มาหับยูงแฮมมาหนีเที่ยวยู่เจ็ดเกาะเจ็ดเกาะ งาท่องเที่ยวมันจะพาเขาไปแต่ละเกาะแต่ละเกาะแต่ว่าซื้อ,อมาจอดโอ้อัน,นี้ลอยน้ำได้เนาะอยักลอยน้ำตัวอะไย let's go let's go let's go ท้าจอดเงินได้บ้านวิ่นี่มันจอดให้ลินน้ำเนาะลอยน้ำเลยน้ำเนาะอันนี้มันอะไรเกาะอะไรอยู่นี่ซื้อออาบิลิอจอดลินน้ำได้เอาถ้ายากโดนน้ำก็ไอหน้าไปโดนน้ำบอไปโดนโดน้ำไป พยายโดดโดดน้าได้ยังนีไปจัดไปไม่โดดก็เรื่องของพี่โดดก็โดดม่อยากโดดกมโดดี่บดีต้มตนี้เลยตุ่มเต็มเลยยังมาอยู่อมเข้าอยม่างวะว้าวไลด์กี้อมดข้ามปลชีออกมันอาัยัยท้ายบไอเขาออกไป โอ oh. ah, ้ยวยนเ้ามาหน่อมาน n j r s e p l e อยากโดดน้ก็ดดเลยนี่ยคกเปดย้เราเ c a n g เลย่กโดนด้้ยโดดน้ให้เซ yes? ี่ยเซียรูซี่เด้โดดน้ำนะอยากโดดน้โดดน้ําใส่ก็ได้บสก็ได้ขั้นไผ่ลอยน้ำปิดเนาะ อเใส่ก็ได้บบไ่ก็ได้ขั้นผู้ใหร้อยน้ำเป็นกับบบไซเนาะล้างแบบซิวโอ้หมอนันเตบานวันนี่ดิหมอนันเต๋ี่บานวันนีิอยู่ทรายหักอัดปลาตองจัดไปใาอยู่ยู้านนี้ดจ้าโดดน้าบ่ อ,อันนี้เป็นลาวสี่สลาวนะปัจจุบันนี้เป็น13บสามสี่นาทีอ่าสิบห้าวันวันนี้เวันที่ห้าเดือนเดือนอน,นัดสิบเอ็ดปีสอง 我来，我来。我，我甩妈妈菜。啊！菜呀！你别来呀！来！不要，不要敢开，不要敢开。不要呢？不要，不要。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 不要，

น้โคเ,เ็มเลยโอ้น้ำโคตรเค็มเลยด้อน้ำนงาโคตรเค็มเลยท่านตะลกไปเห็ดอาหารกินบ่ต้องค์บ่ตรสังเสีอ ว่ามันเค็มอยู่ในปากิสมไปเลยจบไปเอากล้องไหแล้วสหายเล่เป็นมือกล้องเนาะเด่กบรรยากาศหลักของเที่ยวเต็มเนาะคุดเง้เงี้ย มาบ้าบดทึกข้างหน้าเนาะมาบดทึกข้างหน้าบูดดวลวะบูดดวละเข้ยมีขนมอีกมีแป๊บซี่อีกมาครามากับแป๊เลยโอ้มือวันนี้มามีเลนของโอ้ได้อาบน้ำสดซึนมีแห้ง ฮว่านเนาะแถวโฮงเลยลำนี้เป็นสันเลยสันอ่ะจัดไป